นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นกันนะคะ นี่นะคะ ไก่เราก็จะมีน่องเนาะ แล้วก็มีปีก ปกติจะมีโครงไก่ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้หาซื้อไม่ได้เนาะ ถ้ามีโครงไก่แล้วก็ตีนไก่จะอร่อยมากเลย แล้วก็มีเลือดก้อนหนึ่ง หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว นี่ค่ะหัวไชเท้าหนึ่งหัวนะคะ หั่นเสร็จแล้ว รากผักชี แล้วก็รากใบขึ้นช่าย หั่นแล้วก็ล้างน้ำแล้วนะคะ นี่เลย ผงเครื่องเทศเนาะ มีเครื่องเทศก็มีเปลือกกักอบเชย เปลือกกักอบเชยเรานี่ก็ ย่างแล้วก็ ย่างไฟหอมแล้วนะ แล้วก็มี ขนอก้อนสองก้อน ก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ทุกอย่างของเราลงไปในหม้อนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ เคี่ยวเอาแบบว่าเอาให้เนื้อไก่มันเปื่อยแล้วก็นุ่มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันอีกทีนึงเนาะ ระหว่างที่เรารอน้ำซุปของเรา เปื่อยนุ่มนะคะ เราก็มาทำนี่เลยเนาะ กระเทียมเจียวไว้โรยหน้านะคะ อร่อยนะ สูตรของจินี่จะใส่ กากหมูด้วยนะ นี่กากหมู เวลากินแล้วก็กัดโดนจะอร่อยเนาะ มันจะหอมนะ กระเทียมนี่ กระทะตั้งไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็เอากระเทียมของเราลงไปเจียว เจียวให้หอมนะคะ หอมเหลืองกรอบเนาะ แล้วค่อยตบท้ายด้วยกากหมูนะคะ นี่นะคะ เจียวไปเรื่อยๆเลยนะ พอเหลืองได้ที่แล้วก็เราก็จะใส่ กากหมูลงไปคลุกนะคะ นี่เลย ชอบนะคะ ชอบกินกากหมูเนาะ เวลากัดโดนมันจะอร่อยนะ เตี๋ยวไก่ตุ๋น ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย ปิดแก๊สได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็พักไว้นะ น้ำมันที่เหลือใน กระทะสักนิดนึงอย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วพริกเนาะ พริกป่นนะคะ มันจะได้อร่อยเนาะ นี่นะคะ กระเทียมเจียวที่เราผัดเมื่อกี้แล้วก็เอามาแบ่งใส่ในน้ำซุปเรานิดนึงเนาะ จะได้หอมๆนะ นี่นะคะ น้ำซุปของเราเนาะ เราก็จะพยายามช้อนฟองออก เรื่อยๆนะคะ ช้อนฟองทิ้งเนาะ ช้อนไปเรื่อยๆแล้วก็ พยายามเคี่ยวแล้วก็ช้อนฟองให้ออกให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะมันจะออกมาเรื่อยๆนะคะ ฟองนะ ช้อนฟอง ไม่ให้น้ำดำมากนะคะ ไก่ตุ๋นนี่เราต้องใช้เวลานะคะ พวกนี้นะคะ ใช้เวลาเคี่ยวให้นานหน่อยเนาะ มันก็จะอร่อยนะคะ นี่เลือดของเราเราก็จะหั่นประมาณนี้เนาะ ก็ใส่ไปได้เลยเนาะ ใส่ก้อนเลือดของเราได้ไปเลย เคี่ยวรวมกันนะคะ หอม หอมก้านขึ้นช่ายมากเลย เนี่ยค่ะ เคี่ยวทิ้งไว้เลยเนาะ แล้วก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพักตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ ค่ะ ระหว่างที่น้ำซุปของเราได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะมาปรุงกันเนาะ นี่ จีก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะ ปรุงนี่แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ในน้ำซุปเนี่ย นี่ แล้วก็มีซอส ซีอิ๊วขาว หยอดลงไป สัก ห้าหกจวกนะ <laughs> แล้วก็นี่เลย ซีอิ๊วดำ นี่ สัก อ่า ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวน้ำมันจะดำไปนะ ผงชูรสนะ สักนิดนึงนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ เอ้ย น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจะสักหนึ่ง สามช้อนไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเนาะ นี่ สีสันก็แล้วแต่เราจะใส่อีกได้นะคะ ถ้าชอบแบบ เข้มกว่านี้ก็ ใส่ซีอิ๊วดำอีกได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะ จะเคี่ยวไปอีกเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงข้างนอกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ นี่ปรุงแค่น้ำซุปเนาะ ถ้าใครชอบหวาน อะไรก็ปรุงเพิ่มได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ นี่นะคะ เราก็ลวกเส้นของเรารอไว้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักน้ำซุป ก๋วยเตี๋ยวของเราใส่นะ เสร็จแล้วเนาะ น้ำซุปของเรา นี่ เราก็จะใส่นี่เลย ปีกไก่นะคะ ใส่ปีกไก่ไปเลยเนาะ หนึ่งอัน นี่ นะคะ ปีกไก่ไปเนาะ อื ใส่เลือดด้วย ใส่เลือด แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ไก่ ชอบเลือดก็ใส่เลือดไปเนาะ นี่ตักน้ำซุปราดลงไป ทำกินเองนะคะ ประหยัดดีเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราจะทานเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะ นี่ เราชอบกากหมูแล้วก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยใบผักชี ขึ้นช่ายที่เราหั่นไว้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเติมพริก เติมน้ำตาล น้ำส้ม ก็แล้วแต่นะคะ เราชอบแบบไหนเราก็เติมได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเราวันนี้ แค่นี้นะคะ